สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีหนังโรแมนติกดราม่าซึ่งเป็นหนังแจ้งเกิดของลิฟไทเลอร์นางเอกสุดสวยของเรา มันเป็นเรื่องราวของสาวสวยแสนบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ต้องตกไปอยู่ท่ามกลางหมู่คนมากตัณหา และหมายปองจะขโมยความบริสุทธิ์ไปจากเธอ ซึ่งเธอต้องการไขปริศนาบางอย่าง และต้องการมอบความบริสุทธิ์ให้กับใครสักคน กับภาพยนตร์เรื่อง ความงดงามที่แสนบริสุทธิ์ เรื่องราวจะสนุกเข้มข้นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ เริ่มเรื่องเราก็จะเจอนางเอก เธอชื่อลูซี่ เป็นสาวชาวอเมริกันวัย 19 ปี เธอกำลังเดินทางไปเมืองทัสคานีในอิตาลี ซึ่งระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินและรถไฟ เธอก็ถูกชายคนหนึ่งแอบถ่ายคลิปเธอไว้ตลอดทาง แต่พอเธอลงจากรถไฟ เขาก็ให้เทปบันทึกเธอไว้ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่าชายคนนั้นใส่กำไลข้อมืออยู่ด้วย ลูซี่เดินทางมาถึงอิตาลี เพื่อจะไปเยี่ยมเพื่อนสนิทของแม่ ซึ่งแม่เธอเป็นนักเขียนกวีและนางแบบ แต่เสียชีวิตไปแล้ว และได้ทิ้งสมุดไดอารี่ให้เธอไว้ ซึ่งเรื่องราวในนั้นจะมีปริศนาที่ว่า แม่ได้เสียบริสุทธิ์และตั้งท้องลูซี่จากที่แห่งนั้น แต่ก็ไม่ได้บอกว่าพ่อของเธอคือใคร เธอเลยต้องการมาหาคำตอบในเรื่องนี้ด้วย และเมื่อเธอเดินทางไปถึง เราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นบ้านวิลล่าหลังใหญ่ ซึ่งมีคนอาศัยอยู่กันหลายคน และในบ้านก็จะเต็มไปด้วยผลงานศิลปะ เพราะสามีของเพื่อนแม่เป็นศิลปินนั่นเอง จากนั้นลูซี่ก็ได้เจอเพื่อนแม่ เธอชื่อไดอาน่า เธอทักลูซี่ว่า4 ปีแล้วโตขึ้นเยอะเลยนะ นั่นเพราะ4 ปีก่อนเธอเคยมาอยู่ที่นี่ ลูซี่ก็ถามถึงคริสโตเฟอร์ ลูกชายของเพื่อนแม่ คนนี้เราจะขอเรียกว่าคริสนะคะ เธอก็ตอบไปว่าคริสกำลังเดินทางมากับเพื่อนที่ชื่อว่านิโคโล ส่วนคนนี้เราจะเรียกว่านิกค่ะ ซึ่งลูซี่รู้จักนิกดี เพราะเป็นชายที่เธอมอบจูบแรกให้เมื่อ4 ปีก่อน และการมาครั้งนี้ เธอต้องการจะมอบความบริสุทธิ์ให้นิกด้วย ระหว่างนั้นสามีของเพื่อนแม่นามว่าเอียนก็เข้ามาทักทาย และพาเธอไปที่ห้องพัก และบอกเธอว่าห้องติดกันมีชายชื่ออเล็กพักอยู่ ซึ่งเขารู้จักแม่เธอด้วย และตอนนี้เขากำลังป่วยหนัก ซึ่งน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน จากนั้นเอียนก็ขอลูซี่ว่าระหว่างอยู่ที่นี่ช่วยมาเป็นแบบวาดภาพให้เขาด้วย ซึ่งเธอก็ตกลง หลังจากนั้นเธอก็ไปว่ายน้ำเล่น แล้วก็ได้เจอกับลูกสาวของเพื่อนแม่ เธอชื่อมิรันดา จะมาที่นี่ทุกๆปีในวันเกิดแม่ ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกัน แฟนของมิรันดาก็เข้ามาทักทายนางเอก เขาชื่อริชาร์ด เป็นหนุ่มเจ้าชู้ที่แอบหลงเสน่ห์ลูซี่ตั้งแต่แรกพบ ต่อมาเพื่อนแม่กับเอียนก็คุยกันว่า ที่ลูซี่อยากมาที่นี่ก็น่าจะเพราะเรื่องผู้ชายตามประสาเด็กวัย 19 เพราะเห็นลูซี่ถามถึงคริสลูกชายของพวกเขา เอียนได้ยินก็ถามด้วยอาการตกใจว่าคริสงั้นหรอ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้รู้ในตอนท้ายเรื่อง ว่าทำไมเอียนต้องตกใจด้วย ตัดไปที่ลูซี่ เธอคิดถึงแม่ที่จากไปจนร้องไห้ออกมา ระหว่างนั้น อเล็กชายป่วยหนักที่อยู่ห้องข้างๆ ก็ได้มาเคาะประตูเรียกเธอ พอเขาได้กลิ่นสมุนไพรที่เธอสูบเลยจะขอบ้าง ลูซี่ก็เลยออกไปสูบกับเขาด้วย ทั้งคู่ก็ได้คุยทำความรู้จักกัน พอเริ่มเมาสมุนไพรก็เริ่มคุยกันลึกซึ้งขึ้น อเล็กถามเธอไปว่า เป็นคนรังเกียจเรื่องอย่างว่าไหม เธอก็ตอบว่าไม่ได้รังเกียจ และจริงๆแล้ว เธอยังไม่เคยนอนกับใครเลย อเล็กก็แปลกใจและถามไปว่า สาวสวยอย่างเธอทำไมถึงยังไม่เคยนอนกับใครล่ะ ลูซี่ก็ตอบไปว่า มีคนที่เธอชอบแล้ว เขาเคยจูบเธอเมื่อ4 ปีก่อน และยังเขียนจดหมายรักมาหาเธอด้วย แต่อยู่ๆก็ขาดการติดต่อกันไป ซึ่งเธอหมายถึงนิกนั่นเองค่ะ และมาถึงตรงนี้ อเล็กก็แอบหลงเสน่ห์สาวบริสุทธิ์เขาให้แล้ว วันต่อมา ลูซี่ก็เริ่มหาคำตอบว่าใครคือพ่อของเธอ ลูซี่ถามเพื่อนแม่ว่ารู้จักชายชื่อคาโลไหม เพราะแม่เคยได้รับจดหมายจากเขาอยู่บ่อยๆ เพื่อนแม่ก็บอกไปว่า เขาเป็นนักข่าวฝีมือดี เดี๋ยวเธอจะลองชวนเขามาให้รู้จัก ลูซี่ก็ถามอีกว่า แม่เคยมีรักกับใครที่นี่ไหม ซึ่งตรงนี้ลูซี่พยายามจะถามถึงเบาะแสที่แม่เขียนไว้ในสมุดไดอารี่ แต่เพื่อนแม่ยังไม่ทันตอบอะไร เอียนก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน และเรียกลูซี่ไปเป็นแบบวาดภาพให้เขา หลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งขับรถมาที่บ้าน ซึ่งเขาก็คือชายที่ถ่ายคลิปเธอตอนต้นเรื่อง สังเกตได้จากกำไลข้อมือที่เขาใส่นั่นเอง เขาชื่อคาโล ชายที่ลูซี่เคยถามถึง ขณะเดียวกัน ลูซี่ก็วิ่งเล่นอยู่กับริชาร์ด ชายเจ้าชู้ที่แอบหลงเสน่ห์เธอ เขาเล่นกับเธออย่างสนิทสนม จนมิรันดาเริ่มจะหึงเขาให้แล้ว ระหว่างนั้นคาโลก็เข้ามาหาลูซี่ เขาจ้องมองเธอและหลงเสน่ห์เขาเต็มๆ จากนั้นลูซี่ก็ได้ไปคุยกับเขา เพราะเธอสงสัยว่าเขาใช่พ่อเธอไหม ลูซี่บอกไปว่า แม่จะติดรูปดาวบนปฏิทินทุกครั้งที่ได้รับจดหมายจากเขา คาโลก็บอกว่าเขาเคยรักแม่ของเธอ ลูซี่ก็ถามต่อว่าเขาเคยฆ่างูพิษไหม ซึ่งที่เธอถามแบบนั้นก็เพราะในไดอารี่ของแม่ได้เขียนถึงชายที่ฆ่างูพิษด้วย ซึ่งคาโลก็ตอบว่าเคย เพราะเขาโตมาในชนบท แต่เขาเคยอยู่กับแม่แค่คืนเดียวเท่านั้น คาโลบอกอีกว่าเขากับแม่เป็นแค่เพื่อนกัน ระหว่างนั้นอเล็กก็เข้ามาขัดจังหวะการสนทนา เขาคิดว่าลูซี่สนใจคาโล ก็เลยเข้ามาห้ามว่าคาโลไม่ใช่สำหรับเธอ แต่ลูซี่ก็บอกไปว่าจริงๆแล้วเธอก็ชอบคาโล เพราะเขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคย ซึ่งตรงนี้ลูซี่หมายถึงเธอเริ่มอยากให้คาโลเป็นพ่อของเธอนั่นเอง แต่อเล็กคิดว่าชอบไปทางชู้สาว เขาเลยบอกงั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอะไร เขาพาเธอไปดูทุกคนที่มาพักที่นี่ รวมถึงคาโลกำลังเปลือยกายอาบแดดและเล่นน้ำกันที่สระ แต่เธอกลับได้ยินเพื่อนแม่กับคาโลนินทาเธอ นั่นเพราะอเล็กเอาเรื่องที่ลูซี่ยังบริสุทธิ์ไปเล่าให้พวกเขาฟัง เธอก็โกรธและจะตีตั๋วกลับอเมริกาทันที แต่ระหว่างนั้นคิดก็มาถึงพอดี ซึ่งเขามาพร้อมกับนิกชายที่ลูซี่มอบจูบแรกให้เขานั่นเอง นิกก็นึกอยู่สักพักเพราะเขาจำเธอไม่ได้ แต่พอนึกออกเขาก็ชมว่าเธอสวยขึ้น จากนั้นนิกก็ถามเพื่อนอีกคนว่าจำเธอได้ไหม เขาชื่อว่าออสวันโด เราจะเรียกเขาว่าออสนะคะ ซึ่งออสก็บอกว่าจำลูซี่ได้ จากนั้นลูซี่ก็ตัดสินใจจะอยู่บ้านนี้ต่อ เพราะเธอตั้งใจจะมามอบความบริสุทธิ์ให้นิกนั่นเอง และจากการที่ได้เจอนิก มันก็ทำให้เธอมีความสุขขึ้นมาอีกครั้ง และลืมความโกรธที่มีต่ออเล็กไปด้วย จากนั้นก็มีงานดินเนอร์มื้อค่ำ และระหว่างที่ทุกคนเริ่มเมาสมุนไพร เราก็จะได้เห็นว่าลูซี่ สาวบริสุทธิ์วัย 19 กำลังอยู่ท่ามกลางคนที่พูดถึงแต่เรื่องอย่างว่า และผลัดกันเล่าประสบการณ์เสียบริสุทธิ์ครั้งแรก ทุกคนบอกให้ออสเล่าบ้าง แต่เขาบอกไร้สาระและบ่ายเบี่ยงเพื่อจะไม่เล่า ลูซี่เลยถามทุกคนไปว่าทำไมไม่พูดถึงการตกหลุมรักกันบ้าง นิกก็เลยบอกเธอว่า ไม่มีหรอกความรัก มีเพียงแค่การพิสูจน์รัก ซึ่งคำว่าพิสูจน์รักของเขาก็คือเรื่องอย่างว่านั่นแหละ วันต่อมา ริชาร์ดก็เข้ามาหาลูซี่ เขาทำทีว่าจะมาขอสมุนไพรสูบ จากนั้นก็เห็นว่าลูซี่เขียนกวีอยู่ด้วย เขาเลยบอกเธอไปว่าจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งที่นักแสดงมักใช้เพื่อปลดปล่อยจินตนาการออกมา จากนั้นเขาก็สอนให้เธอคลาน แล้วก็ให้เลียนแบบพฤติกรรมของหมาแมว ซึ่งเธอก็สนุกกับสิ่งที่ทำ ริชาร์ดก็พยายามหลอกล่อให้เธอจูบเขา แต่มิรันดาก็เข้ามาเห็นซะก่อน ซึ่งเธอโกรธจัดและเดินหนีไป หลังจากนั้นลูซี่ก็ปั่นจักรยานไปหานิก และแอบเห็นเขากำลังนัวเนียกับสาวอยู่ ซึ่งมันทำให้เธอโกรธเขามาก และหนีออกจากตรงนั้นมา วันต่อมา เอียนก็ให้ลูซี่ไปนั่งใต้ต้นไม้กลางแจ้ง เพื่อให้เธอเป็นแบบให้เขาวาดภาพ ซึ่งเขาดึงเสื้อเธอลงจนเห็นหน้าอก ระหว่างนั้นนิกกับออสก็ขับรถมาพอดี นิกจ้องเธอตาเป็นมัน และหันไปถามออสว่าทำไมไม่มองเธอเลย ออสก็ตอบไปว่า เขาไม่สนใจผู้หญิงหน้าไม่อายแบบนั้นหรอก หลังวาดภาพเสร็จ ลูซี่ก็ไปเดินเล่นที่ทุ่งโอลีฟ นิกก็ตามไปและบอกเธอว่าเขาทิ้งสาวนั่นไปแล้ว เพราะตอนนี้เขาสนใจแต่เธอ ซึ่งลูซี่ผู้ไร้เดียงสาที่ยังรักเขาอยู่ ก็ยอมให้อภัยซะอย่างนั้น จากนั้นนิกก็ขอจูบและจะมีอะไรกับเธอ แต่ระหว่างที่นิกกำลังจะทำ ลูซี่ก็เหมือนคิดอะไรอยู่ และบอกไปว่าเธอทำไม่ได้ก่อนจะวิ่งหนีไป ลูซี่เข้าไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง จากนั้นเธอก็ถือไดอารี่ไปหาอเล็ก และอ่านกวีปริศนาที่แม่เขียนเบาะแสถึงพ่อไว้ว่า แม่ไปพบกับชายคนหนึ่งในทุ่งโอลีฟ ซึ่งเขากำลังตีงูพิษจนเลือดออก หลังจากนั้นเขาก็มาปลดเสื้อแม่ลง ซึ่งเหตุการณ์มันคล้ายกับที่ลูซี่เพิ่งเจอมา ลูซี่ก็อ่านไปร้องไห้ไป จนอเล็กต้องเข้ามาปลอบและช่วยอ่านต่อ ว่าจริงๆแล้วชายคนนั้นพาแม่ไปที่นั่น และแม่ได้มอบความบริสุทธิ์ให้เขา แต่สุดท้ายแม่ก็มารู้ทีหลังว่าชายคนนั้นมีเมียอยู่แล้ว จากนั้นแม่ก็ตั้งท้องลูซี่ และลูกคือสิ่งวิเศษที่สุดของแม่ หลังจากอเล็กอ่านจบ ลูซี่ก็ถามอเล็กว่าเขาใช่พ่อเธอไหม อเล็กก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ เพราะเขากลัวงู ลูซี่บอกอีกว่า ตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นคาโล แต่ตอนนี้เธอไม่แน่ใจแล้ว จากนั้นเธอก็ถอดใจจะไม่ตามหาพ่อแล้ว อเล็กก็บอกเธอว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ เธอต้องหาเขาจนเจอ หลังจากนั้น ลูซี่ก็ไปร่วมงานเลี้ยงประจำปี และได้เห็นนิกควงสาวคนใหม่มาด้วย และชายทุกคนที่เธอรู้จักต่างก็มีคู่ควงกันหมด ยกเว้นออสที่ยืนเล่นดนตรีอยู่ในงาน จากนั้นเธอก็ชวนคาโลไปเต้นรำและพยายามหลอกถามเขาว่าจะใช่พ่อเธอไหม ซึ่งเธอก็ได้รู้ว่าคาโลไม่ใช่พ่อของเธอ จากนั้นลูซี่ก็ไปเดินเล่นต่อในงานเลี้ยง แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาชวนเธอคุย และอาสาจะไปส่งเธอที่บ้าน แต่ก่อนจะไปออสก็เข้ามาบอกเธอว่าเขาจะไปอเมริกา เลยจะขอปรึกษาอะไรหน่อย เธอก็นัดให้เขามาหาเธอพรุ่งนี้ หลังจากลูซี่ถึงบ้าน เธอก็ควงหนุ่มนั่นเข้าไปที่ห้องด้วย และบอกให้เขารอก่อน จากนั้นเธอก็เข้าไปหาอเล็ก เพื่อมาบอกว่าวันนี้เธอควงหนุ่มมาด้วย เขาก็บอกว่ายินดีด้วย และดีใจที่ได้อยู่ใกล้ชิดวันสำคัญของเธอ ซึ่งเขาหมายถึงวันที่เธอจะได้เสียความบริสุทธิ์นั่นเอง แต่ความจริงแล้วในใจเขาก็ไม่ได้ยินดีกับเธอเลย เพราะเธอกำลังจะเสียความบริสุทธิ์โดยที่ไม่ได้มีความรัก จากนั้นลูซี่ก็กลับไปที่ห้อง แต่หนุ่มนั่นก็เมาจนหลับไปแล้ว ซึ่งเธอก็ไม่ได้มีอะไรกับเขา เช้าวันต่อมา ลูซี่ก็ส่งชายคนนั้นกลับ ขณะเดียวกัน อาการป่วยของอเล็กก็ทรุดหนัก และเพื่อนแม่ก็มาดูอาการเขาอยู่ด้วย จากนั้นรถพยาบาลก็มารับตัวอเล็กไป หลังจากนั้นลูซี่ก็เข้าไปนั่งในห้องของอเล็ก และสังเกตเห็นงานรูปปั้นที่เอียนสร้างขึ้น ซึ่งเป็นรูปปั้นของหญิงสาวที่อุ้มลูกอยู่ เธอก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จากนั้นลูซี่ก็ออกไปเก็บดอกไม้มาช่อใหญ่ และถือเข้าไปหาเอียน เธอคุยกับเขาจนได้รู้ว่า เอียนเคยวาดภาพโดยให้แม่เธอมาเป็นแบบ ซึ่งตอนนั้นเขาแยกกันอยู่กับเพื่อนแม่ และมาถึงตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าเอียนเป็นพ่อของลูซี่นั่นเอง ลูซี่ดีใจที่ได้รู้ว่าเอียนคือพ่อ และมอบดอกไม้ให้เขา เอียนก็ขอให้เธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แค่ระหว่างเขาและเธอเพียงสองคน ระหว่างนั้นออสก็มาหาลูซี่ตามที่เธอนัดไว้ เธอก็ชวนเขาไปเดินเล่น ออสก็ได้ปรึกษาเรื่องที่เขาจะไปอเมริกา และบอกอีกว่าเขาเป็นคนที่เขียนจดหมายรักไปหาเธอ แต่ไม่ได้ลงชื่อไว้ นั่นเพราะออสแอบหลงรักเธอตั้งแต่4 ปีก่อน ซึ่งเธอคิดว่านิกเป็นคนเขียนมาตลอด ลูซี่เลยบอกไปว่าเธอประทับใจจดหมายฉบับนั้นมาก และมันทำให้เธอต้องมาที่นี่ จากนั้นออสก็พาเธอไปนั่งใต้ต้นไม้ต้นโปรดของเขา แล้วทั้งคู่ก็จูบกัน จากนั้นลูซี่ก็ได้มอบความบริสุทธิ์ให้กับออสไป ซึ่งฉากตรงนี้เรียกได้ว่าหวาดเสียวเกินที่จะตัดมาให้ดู เช้าวันต่อมา ออสก็บอกว่าอยากไปอเมริกากับเธอ ซึ่งลูซี่ก็ยินดีให้เขาไปด้วย ใบไม้ติดเต็มหัวเลยนะ ดุเดือดน่าดู จากนั้นออสก็บอกลูซี่ว่าเมื่อคืนก็เป็นครั้งแรกของเขาเช่นกัน จบบริบูรณ์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ